สวัสดียามเช้า พี่เพื่อนน้อง ที่เคารพนับถือทุกท่านนะครับ วันนี้ผม พามาเดิน ดูสวนป่ากำนันชู ซึ่งเราได้ บุกป่าตามรอยเท้าพ่อ โดยเฉพาะ ต้นยาง นะครับ ยางนาที่ เป็นไม้ที่พ่อทรงโปรด ก็ได้ปลูกมาเป็นชุด ที่สองที่สาม ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่ก็ชักเริ่ม ดูสดใสขึ้นเยอะแล้วนะครับ ดู ความเจริญเติบโตของเขาขึ้นมาในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีนี้ก็ ถือว่า สวยพอประมาณนะครับ ถ้าใคร เคยเห็น ยางต้นใหญ่ๆ ก็จะดูแปลกๆไป แต่ถ้าใครไม่เคยเห็นยางต้นใหญ่ๆ จะ เห็นยาง ต้นเล็กๆก็มาดูได้ที่สวนป่ากำนันชูนี่นะครับ เราก็ปลูกไว้หลายร้อยต้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับโซนนี้ ก็จะเป็น พวก ประดู่กับ พยุงครับ พยุง ไม้ฮิตไม้ยอดนิยม พยุง นี่ก็ปลูกไว้ น่าจะเป็นพันนะครับนะ ก็ไม่รู้อนาคตเป็นอย่างไร เพราะเราปลูกนี่เราไม่ได้สนใจเรื่อง คุณค่าทางเศรษฐกิจ ส่วนที่จะได้ มานั้นเป็นเรื่องของ อนาคต ซึ่งเราไม่ได้มุ่งหวังอะไรมากมายนัก นะครับ เราปลูกเพื่อต้องการให้ได้ป่า เพื่อต้องการที่จะ อนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ มั่นคงถาวร มองไปทางไหนก็จะเขียวขจีชุ่มฉ่ำสดชื่น ด้วยก๊าซ ออกซิเจน นะ ซึ่งไร้ซึ่งคาร์บอน ไม่จำเป็นจะต้องไปเดินทางไป รีสอร์ทภูเขาเลากาที่ไหนให้ เกิด อันตรายนะครับ นานๆอยากจะไปก็จะไปสักครั้ง แต่ว่า อยู่ที่บ้านนี่ก็ทุกอย่างลงตัวหมดครับ เพราะเราสร้างด้วยมือของเรา เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำตามที่พ่อ ท่านสอนไว้ ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องออกนอกบ้านให้ สิ้นเปลืองหรือว่าไปเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ โซนตรงนี้ก็จะมี ตะเคียนทองครับ นี่นะครับ โซนของตะเคียนทอง จริงๆเขาบอกให้ปลูกสลับกันแต่ว่าเราไม่มีโอกาสฮะเราความรู้ก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีโอกาส ก็ปลูกจะเป็นกลุ่มๆเป็นจุดๆไป เป็น โซนๆไป ถ้าเป็นไม่ได้เขาจะให้สลับแต่ว่ามันต้องใช้วิธีบริหารจัดการพอสมควร ปลูกสลับนะฮะเพราะว่า ต้นไม้ถ้าปลูกสลับกันได้มันจะดี มันจะไม่แย่งอาหารกัน ผมก็จะปลูก ค่อนข้างจะถี่นะครับ เพื่อต้องการให้ ไม้เขาพุ่งขึ้นไป แล้วเรา ค่อยตัดสางถ้าเราอยากจะตัดแต่ถ้าไม่ตัดเราก็ทิ้งไว้เป็นป่าแบบนี้ครับ ดูน่ารักดีไปแบบ นะ โซนตะเคียน อันนี้ก็ผสมผสานกันไปนะครับ ตะเคียนบ้างยางนาบ้าง ซึ่งตั้งใจไว้ว่า ในอนาคตนี่ ได้สัก 5-6 ปีผมจะเอาพวงมาลัยมาแขวนไว้นะ <laughs> เอาพวงมาลัยมาแขวนไว้ตามต้นตะเคียน นะเอาไว้ให้ คอหวยทั้งหลาย มาขอหวยกัน จะได้ไม่มาทำลาย ป่าของเรา จะได้มาขอหวย ผมจะให้ นางตะเคียนคอยเฝ้าสวนให้ผมด้วย ครับนี่ก็เป็นเกร็ด เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ดู ในช่วงเช้าๆนะครับในโซนของสวนป่ากำนันชู ขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันนะครับขอบคุณครับ